ค่ะ
เอาแบบสั้นๆ ตามนั้นแหละ
อ่ะ
กระชับ
วันนี้รอบตัดสินแล้วค่ะพี่ณวัฒน์
เดี๋ยว ตัดสินแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ วันนี้จะมีอะไรพลิกโผไหมคะ
แล้วโผเป็นยังไงครับ
เพราะว่ามีข่าวว่าปิดซองไปแล้วพี่ณวัฒน์จะมีอะไรให้ตื่นเต้นไหม
เด็กงง ที่ มาช้าเนี่ยคือปิด5 คนแล้วก็ออกมาฮะ ที่นี่เป็นที่ที่พูดจริงใจที่สุดละ
ห้าคนที่ว่านี่มีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปหรือพลิกโผ
โผเป็นยังไงครับ
หักปากกาเซียนไหมครับรอบนี้
กับหากปากกาเซียนบ้างไหมคะ
เพราะว่าหลายโผไง บางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงแน่ๆคนนี้ก็บางโผก็บอกคนนี้มีสิทธิ์มง ก็เลยไม่รู้จะโผไหนแต่ปากกาเซียนมีหักไหม ก็ไม่รู้อะครับมันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เลือกยากไหมคะ5 คนสุดท้าย
เลือกยากครับเลือกยากเลือกยากเลือกยากสงสารน้องเอาจริงๆสงสารน้องโดยเฉพาะน้องแถวสองที่ตอนเข้ากองอ่ะตอนนี้มันมาออยู่แถวหนึ่งเยอะมาก นะฮะหลายคนอาจจะไปหลงว่าเฮ้ยแถวหนึ่งแถวหนึ่งคือแถวหนึ่งจริงๆตลอดเวลา นะฮะแต่ว่า เราก็เข้าใจนะคนที่เป็นเบอร์รองที่วิ่งติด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 เนี่ยเขาพลังไม่เคยตกเลยมีฮะมี
พี่ณวัฒน์คะยัง
หรือเป็นสาเหตุที่เราอยากให้น้องกลับมาใหม่
ก็ทุกคนสามารถกลับมาใหม่ได้หมดต่อให้ไม่ได้มงใหญ่นะครับคือกลับมาได้หมดรองหนึ่งก็ได้ครับรองหนึ่งก็กลับมาได้ นะฮะก็กลับมาได้ทุกคนแหละครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่านะฮะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครแต่ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
คือห้าคนที่ปิดซองไป
ครับ
มีม้ามืดขึ้นมาให้แบบช็อกคนดูบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์
ให้แบบ ว้าวไหมครับ
เก็บไปลุ้นแล้วกันนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องทำใจไว้แต่เนิ่นๆครับ จริงๆก็ต้องมีบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูผลงานหน้างานด้วยถ้าเกิดใครล้มตุ่มก็ถือว่าดวงไม่ดี นะก็ออกได้ครับ
คือ อย่างตัวเต็งอะค่ะ ปีนี้จะมีตุ้มบ้างไหมคะ ที่หลาย ๆ คนแบบเขาเต็งแน่เลยอะไรเงี้ย
ตัวเต็งตามโพลครับ
เขามีโอกาสตุ้ม
ก็ถ้าเต็งตามโผ ก็บางคนเต็งๆก็ยังคงอยู่สบายๆอยู่บางคนนะฮะแต่ว่าบางคนก็ตุ้มๆต่อมๆหลายคนก็ เห็นคุยกันหลังบ้านว่าตอนแรกก็มั่นว่าอยู่ top 5ตอนนี้ทีมหลังบ้านก็ภาวนาขอให้เข้า top 5ดีกว่า ก็มีครับเพราะว่าเนื่องจากคลื่นลูกใหม่ก็แรงมากแรงจริงๆครับแรงจริงๆต้องยอมรับนะฮะ
โค้งสุดท้ายมันมีอะไรหรือเปล่าคะพี่ณวัฒน์หลายๆคนก็แบบ
ไม่มีครับ
เอ๊ะหลังบ้านมีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ เราทำแต่โชว์ให้ออกมาดีที่สุดให้ถูกใจทุกๆคนส่วนผลการตัดสิน ผมว่ามันก็อาจจะ ถูกใจคน จำนวนหนึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจคนอีกบางจำนวนเพราะมันคือการแข่งขันนะฮะก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยด่าได้แต่อย่าด่าเยอะครับ
จะไม่มี
มันต้องถูกด่าแน่ๆอยู่แล้ว 1,000,000% เชื่อผมดิ
แต่ว่า บอสก็รับมือกันถูกด่า
ก็ธรรมดาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเยอะอยู่แล้วทำงานอย่างเดียวคือโซเชียลอะไรที่มัน toxic ก็ตัดทิ้งอยู่แล้วครับ นะฮะ
วันนี้ค่ะคนที่จะมงค่ะพี่ณวัฒน์เขาต้องมีอะไรที่แบบเด่นอันดับหนึ่งเลย
โอ้อันดับหนึ่งแหละครับถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ต้องเป็นคาริสมา ก็คือมีรัศมี มีความชายมีความน่าสนใจทางด้านการมอง แล้วมันรู้สึกมันมี คาริสมาจริงๆอย่างต่อไปก็คือ โชคชะตาของเขา นะฮะถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่ ผูกดวงแล้วโชคก็ดีจริงๆ ก็ทำให้เขาการเดินทางทุกย่างก้าวจาก1 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง4 ทุ่มเป็นการเดินทางที่ไม่มีอะไรสะดุด ไม่หกล้ม นะฮะไม่เซ ตอบคำถามด้วยความลื่นไหล นะครับ เก็บทุกโชว์ที่เราสอนได้หมด เท่านี้ก็มงแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้นเลยฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่างที่บอกครับบางที ก็มีดวงเดสตินีผสมอยู่นะครับ
วันนี้ค่ะหลายๆคนก็รอ moment คนมอบมงค่ะพี่ณวัฒน์จะเป็นใคร
เอาโถเดี๋ยวก็รู้แล้วรอแป๊บหนึ่ง
เห็นบอกว่าจะมี
<coughs>
เห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แบบสุดๆ
ไม่สุดไม่สุดไม่สุดไม่มีเล่นตลกขบขันไม่มีตีลังกาไม่มีหย่อนลงมาไม่มีครับไม่มี
ไม่เซอร์ไพรส์คนที่มามอบไหม
อ๋อไม่จริงๆแล้วผมก็อยากเซอร์ไพรส์นะฮะแต่คนที่จะเซอร์ไพรส์อ่ะ เขาไม่พร้อม <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า สำคัญอยู่ที่คนมงแล้วกันแต่คนที่มามอบก็สมศักดิ์ศรีครับก็สมศักดิ์ศรีฮะ
ก่อนหน้านี้ใช่หรือเปล่าที่บอกเป็นพี่ปุ๊กกับพัชราค่ะพี่ณวัฒน์
ตอนต้นเป็นคุณปุ๊อภัสราจริงๆครับ นะฮะ ได้คุยกันไว้นานแล้วแต่เผอิญว่า ด้วยสุขภาพของแกช่วงนี้แกไม่ค่อยดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เราเชิญแก 2-3 อีเวนต์ละ แกก็รับปากแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเข้าใจแกนะบางแกก็อาจจะไม่พร้อม แล้วก็อาจจะไม่มั่นใจ แล้วก็อาจจะรู้สึก เขาเรียกว่าไม่สะดวก ลังเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอาเพื่อเราเคารพผู้ใหญ่ อะไรที่ไม่สบายใจเราก็เข้าใจได้ เราก็ มีคนอื่นเติมขึ้นมา
ก็มาลุ้นว่าใครจะเป็นคนมอบใช่ไหมคะ
ลุ้นสิครับมันต้องสนุกสนุกครับอยู่กับ MGI ครับ ไปเราเข้าไปดูกันเถอะบรรยากาศข้างใน
อย่าง production วันนี้ค่ะวันนี้ทุกคนก็คือรอจึ้งแล้ว
อย่าง production ล่ะคะบอส รอมวาว
เอาเป็นว่า production บ้านๆ5 บาท 10 บาทเดี๋ยวเข้าชมเลยนะ
ที่พูดเพิ่ม20 ล้านอะไร
20 ล้านเนี่ยจริงๆครับเฉพาะแสง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใช้วันนี้วันเดียวนะ20 ล้านเนี่ยเฉลี่ยใช้มาตั้งแต่ National Costume Preliminary แล้วก็วันนี้ นะครับเพราะเราใส่ทั้งเบ้าเลยแต่ว่าทยอยใช้แต่วันนี้จะใช้ทั้งหมดพร้อมกัน นะแต่ผมบอกเลยว่าบนเวทีในค่ำคืนนี้ จะมีบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น นะฮะแล้วคุณก็จะได้เห็นมัน นะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขไปกับมัน นะฮะวินาทีแรกห้ามพลาดในการชมงั้นทุกคนจะต้องเข้าชมแกรนด์ทีวีตั้งแต่ 18:50 น.อย่าเข้าห้องน้ำอย่าไปตักข้าวอย่าไปรินน้ำ อดทนเข้าไว้ 19:00.0001 เซอร์ไพรส์มาเลย เพราะเซอร์ไพรส์นี้ไม่มาการ ประกวดก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน
แสดงว่าห้ามกระพริบตาเลยใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
ก็มันมาก่อนใครเขาอะครับมันมาก่อนนางงามแล้วใช้กระพริบตาตอนไหนฮะจะมารอดูนางงามอีกเดี๋ยวนางงามเข้ามาโอ้ไปแล้ว ไปแล้ว1,200,000ไปแล้ว นะครับแล้วก็ ผมพยายามทำทุกอย่างให้แฟนนางงามมีความสุขนะครับ บอกได้เลยว่า เบรกสุดท้าย เป็นเบรกที่ สื่อมวลชนทุกท่าน นะฮะ แฟนนางงามทุกๆคน นะครับ เรารวมทั้งคุณบะด้วยนะฮะ ถ้าคุณไม่ร้องไห้ แสดงว่าคุณไม่ใช่แฟนนางงาม
spoil หนักมาก
แล้วเรามาทดสอบกันว่าคุณร้องแล้วหรือยัง กับ Universe Thailand New Era เอาเริ่มร้องเลยนะ
อ่ะพี่ณวัฒน์ spoil หนัก
ฟังไว้นะจำไว้นะเมื่อถึง3คนปั๊บ ตอบคำถามเสร็จปั๊บ ปิดเบรก เบรกต่อไปคือเบรกสุดท้าย เบรกนี้เป็นเบรก Memory เบรกสั้นๆแล้วจบเลย เบรกนี้คุณจะได้น้ำตา เสร็จแล้วคุณจะได้ตกใจ แล้วคุณจะช็อกเลย
คือห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
ผมเป็นคนทารุณกรรมคนครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไบโพล่าพร้อมกัน
อยากให้พี่ณวัฒน์ฝากล่วงหน้าเลยแล้วกัน
ก็ฝาก
นางงาม Miss Universe Thailand คนแรกของพี่ณวัฒน์อยากฝากอะไรถึงเขาคนนั้นคะ
ก็ ขอให้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อองค์กร จากคำมั่นสัญญาที่มีอยู่นะฮะในการทำงานร่วมกัน 22 วัน นะครับ สิ่งไหนที่สัญญาก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วเราจะเซ็นสัญญาเท่าไหร่เราจะทำงานกันแบบใดก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่เคย ไม่ทำตามสัญญา นะครับคนที่ได้เป็น Miss Universe Thailand นะครับต้องปฏิบัติหน้าที่และอยู่ในสังกัดของเราค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็เซ็นสัญญานานด้วยนะครับนะค่อนข้างนานนะฮะ
กี่ปีนะคะพี่ณวัฒน์
ผู้ชนะคนเดียวย้ำอีกทีนะครับ สาเหตุที่ผมให้รางวัลเพิ่มเนี่ยหลายคนบอกว่าเหมือนแกรนมันไม่เหมือนแกรนหรอกครับ นะเพราะเราอยู่กันมานานจนเราสงสารเด็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเด็กก็สู้อ่ะ รู้ว่าข้างหน้ามันลำบากเหลือเกินนะฮะตัวแม่เขาก็จะยืนบังจังก้าอยู่ขนาดนะเด็กเขาก็สู้ เมื่อ2 วันที่แล้วผมก็เลยคิดว่าผมนั่งมองซ้อมเมื่อเข้า10 คน คนที่เข้า5คนที่ไม่เข้าก็เลยใช้ตำแหน่งว่ารองอันดับ4ทั้ง5คน เราให้เงินอีกคนละ 50,000 เพิ่มเป็นเงินสดไปเลย และก็ให้สายสะพายโดยที่ไม่เซ็นสัญญากลับบ้านเอาสายสะพายไปใช้ จะได้โกโก้จะได้ไปออกงานเราเงิน 50,000 ไปกิน
ค่ะ
โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยเอาไปเลยฟรีๆผมให้แบบนี้คนก็ยังบอกว่าทำเหมือนแกรน ไม่เหมือนครับแกรนเซ็นสัญญาทุกตำแหน่งนะฮะ
อืม
แล้วก็พอเข้า5เราประกาศเข้า3คนสุดท้ายเหลือ2คนไม่ประกาศ2คนนั้นคือรองอันดับ3ทั้งคู่ นะครับซึ่งได้เงินเยอะ นะครับแล้วที่เหลือถึงจะเป็นรอง2รอง1แล้ว The Winner นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับตำแหน่งรองเราเซ็นแค่ปีเดียว นะครับแต่ถ้าใครจะออกสัญญาก่อนเรายืนยันนะครับมีเหตุผล ที่ดี รวมถึงจะมาประกวดใหม่ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์หรือยูนิเวิร์สในปีนี้เลยในปีถัดไปเลยเนี่ย เราไม่ปรับอะไรอยู่แล้ว 1,000,000%นะครับส่วนผู้ชนะ เซ็นสัญญา ทุกคนต้องเตรียมตัวไว้เลยนะในปีต่อๆไป นะฮะผู้ชนะจะต้องเซ็นสัญญา5ปี นะครับ อยู่กับเรา5ปีแต่ถ้าได้เป็น Miss Universe สัญญาจะต่อโดยอัตโนมัติเป็น8ปีเพราะว่าเราต้องให้1ปีเป็นของ Universe แล้วเราช่วยดูแลนะเพราะฉะนั้น ใครเป็น Miss Universe Thailand ก็สัญญา5ปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Miss Universe ชนะ สัญญาจะเป็น8ปีครับ จบข่าว พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
นะเตรียมไว้เลยนะครับทุกคนเบรกสุดท้ายนะฮะ น้ำตา ถ้าใครไม่ร้องแสดงว่าคุณไม่ควรดูนางงามไปดูมวยปะ
ซ้อมไว้ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวบอส insert นิดนึงค่ะ insert
ซ้อม